ทุกคนระหว่างสีดำกับอันนี้อันไหนล็อกดีกว่ากัน ทุกคนคิดว่า หนูใช้สีดำหรือสีขาวดี สีดำแล้วกัน อือหือ ที่ฉีดไปอะไม่ได้เข้าผม เข้าหน้าเต็มๆ ก็หนูจะเรียนหนัก ไม่ว่าจะกินหนักตัวหนูก็ไม่หนักหรอกนะ ห้ามคลาย ก็หนูกินหนัก ไม่ว่าจะเรียนหนักตัวหนูก็ไม่หนักหรอกนะ <laughs> ไม่นะ แต่เมื่อเช้าตก ก็หนูน่ะกินหนัก ก็ไม่น่าเปิดไปฟังเลยอ่ะ ก็หนูจะเรียนหนัก ไม่ว่าจะกินหนักตัวหนูก็ไม่หนักหรอกนะ <laughs> พี่ตันถึงหรือยัง เห็นดูหรือเปล่า สามสิบโล ยี่สิบโลมันไก่ที่ น้องบ่อิน แล้วล่ะ แม็กแม่อายคุณโอ้อย่าอายน้อง อายทำไมน้องของฉันน่ารัก น่ารักจะตาย ไม่เห็นต้องอายเลย แมวเหมียว ทำดีๆ เอ้า ก็หนูไปเปิดเจอนี้ใช่ไหมน้องก็ก็หนูจะกินหนัก ไม่ว่าจะกินหนักตัวหนูก็ไม่หนักหรอกนะ ไม่ร้องว่าไงอย่าเรียกชาปี้เรียกชีปี้
คือหนักใจเด้
มันร้องอย่างนี้เลย นึกว่ากดเข้าผิดช่องอุจจาบ้าตาย เรียนหนักกินผัก อ๋อ ก็หนูจะเรียนหนัก ไม่ว่าจะกินผักตัวหนูก็ไม่หนักหรอกนะ ก็กินผักแล้วมันจะตัวหนักได้ยังไง อะไร สรุปจะไปไหนไอ้เต้า ไปไหนก็ได้โตแล้ว โตแล้วจะไปไหนก็ได้จ้ะ
ไม่ทำให้เธอไม่รู้ฉันนั้นจะเข้าใจ
มันจะทำไหม <laughs> โคตรโต
โตมากว่ะ
โตจัด โตเกิน โตกี่โมง โตตอนไหนก่อน พี่ไปขโมยกระโปรงใครมาใส่เป็นเสื้อโหนอน นี่จริงๆมันเป็นกางเกง ที่อยู่แขนนี่คือขากางเกงเห็นไหมเนี่ย มันคือขากางเกงครับนอน นอนไม่รู้จักซะแล้ว นอนไม่รู้จักพี่ซะแล้ว จะอยู่อย่างนี้น่ะ ไม่ว่าจะกินเด็กตุเอ้ยไม่ใช่
กินผัก
ไม่ใช่กินเด็ก ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ สวัสดีค่ะน้องเน็กสวัสดีค่ะพี่อเล็กซ์ ไฮไฮ สวัสดีทุกคนครับ กินเด็กกินอะไรนะกินเหล็ก <laughs> กินเด็ก กินเด็กเป็นอมตะ เลิกดูจุกปลอมเนี่ยโอ้แย่งไอริสอยู่ทุกวันนี้ พี่แรปให้ฟังหน่อย โย่นี่คือสิ่งเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดวัด มึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่งกูต้องสิ่งมาก่อน ได้เวลาวิ่งกูต้องวิ่งมาบอก ทำดีๆ <laughs> How are you สบายดีค่ะ แล้วหนูกินผักหนัก เก้าสิบเจ็ด โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ผักอะไรนั่นมาแปลกวันนี้ ดีจัง ยังจูไอริสรอเทโอ้ดีแปลกๆทำไมวันนี้มุมนี้สวยเพราะผมมันเป็นอย่างนี้เนาะ
แดดมันส่อง
ไม่ใช่ เป็นเพราะทรงผมที่ทำให้ทรงหน้า วางกล้องแบบนี้แล้วยังรอด
ผมส่ง ผมส่งหน้า อันนี้เพิ่งสั่งมาปะ มือ
เพิ่งสั่งมา เออมา เอามาสักหนึ่งอัน โอ้เขาเจ็ดไลฟ์สดรอสามสิบตลบแล้ว
อ้าวกูโดนแขวนอีกแล้วเขารออะไร
ทุกคนคะจัดการพี่ตันเลยมาสายค่ะ
มองกงค่ะ
โนโนจ้า
ถึงถึงยัง
เธออยู่ตึกไหนอะ
โอ้เดี๋ยวพิมพ์บอก
เราอยู่เซเว่น
โอเค
ได้ไหม
เข้ามาเรื่อยๆเลย
โอเค
เดี๋ยวให้อ้อลงไปรับ
อ๋อ คิดคิดออกแล้ว
โอเค
ที่แม่ที่แม่หย่อนอันนี้ลง
โอ้เกินมา
ไม่ใช่ โอเคแค่นั้นแหละ
เธอทำให้เธอไม่เลือกฉัน
เห็นไหมเห็นไหมพี่ตันน่ะ
ไม่มีน้ำเย็นอ่ะ
ไม่มีเหรอไม่เอางั้นไม่กิน ไม่กิน บอบอโอ้ยตันตีก่อนมาเร็วๆถ่ายบนห้องก่อนแล้วกัน ขึ้นมาคุยนี่ก่อน พี่ตันมาสายหักเงินพี่ตันทำงานไม่ได้เงินค่ะ
<laughs> ก็เอาใส่มาหาเป็นเงินกับบ่ได้
<laughs> เงินบ่ได้อาศัยมาหัก
ถึงยัง
ถึงแล้วแหละ <laughs> อาจารย์ตุ้ยงานฟรี เออวันนี้หนูแต่งหน้าสวยเนาะ สวยไหม หรือฟิลเตอร์วะ เอาฟิลเตอร์ออกก่อน เฮ้ยวันนี้หนูแต่งหน้าสวยนะเนี่ย อันนี้จะแบ๊วอันนี้ตัวจริงก็จะแบบ สวยๆหน่อยนึงอะไรอย่างงี้ เอาว่าใส่ฟิลเตอร์ก็อ๋ออันอยู่เย็นน่ะไม่ว่าจะกินผักจนหนูก็ไม่อยากหรอกนะ อยากเจอตัวจริงอะ <laughs> ทำดีๆ อ้อ เดี๋ยวลงไปเองดีกว่าเอาภาพมันน่าจะเสร็จแล้ว ต้อง ต้องไปเอา เอาใส่ตู้อบปะไปไปไปกันนี้ไป ก็หนูเย็นเนี่ยไม่ว่าจะกินหนักตัวหนูก็ไม่หนักหรอกนะ เบลวะ หายแป๊บ
ก็ตั้งอยู่แค่
ก็หนูอย่ายีนหนัก
เออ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 
ไม่ว่าจะกินหนัก
อันนี้กับหน้าตา
น่ารักมากค่ะโอ้ยหนูเขิน
อกปะ
เอ้าตะกร้านี้มันมีผ้าแค่นี้เองเหรอ
ใช่
เพิ่งตรัสรู้ได้
อันนี้อบเข้าอบหมดเลยเหรอ
โอ้เข้าอบหมดเลยเดี๋ยวเข้ารวมกันเลยเพราะผ้าไม่ได้เยอะขนาดนั้น อบให้หมด จะได้ไม่ต้องตากช่วงนี้ฝนตก เออพี่ตันคือถึงตึกไหนแล้วไหนบอกถึงเซเว่น
ถึงแล้วเนี่ย ยืนอยู่ข้างรถเราเนี่ย
ยืนทำไมข้างรถเราอะ
มาท่านในกายงานข้างนอกกินได้เลย
รอตรงนี้แป๊บนึง จับไว้ยกยกเออ
คือ
เออ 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 เออ
ถ้าสีเสื้อผ้าเธอตู้เดียวก็แห้งอ่ะ ของฉัน ของเธอเดี๋ยวก็ครึ่งล่างสั้นครึ่งบนสั้น
สแกน
มาแค่นี้
ก็หนึ่งในไหนไม่ว่าจะกินหนัก ตัวหนูก็ไม่หนักหรอกนะ ไหนทุกคนไปหาพี่ตันกัน
กำลังคนของ
ช่วยคน ไปสบกันเถอะเรา สอบไปทำไม อย่ามัวอะไร ปิดปิดปิด
ทำไมเขาไม่เก็บบัตรเรา
เขาจำหน้าเธอได้หรือเปล่า
ทำไมเขาไม่แลกบัตรเรา
เขาไม่แลกบัตรเหรอเธอบอกว่าจังใด
ไม่แลกเลย ไม่แลกไม่ได้คุยเลย
เปิดให้เลยบ่
ไม่ลดกระจกด้วย
เอา
ทำไมหัวหยองจังสวัสดีครับ
เอา ส่ง
Where are you going อ๋อไม่ได้ไปไหนอยู่ที่ห้องนี่แหละ
เอามาถ่วงกันนะ
มีอะไรให้ช่วยถือไหม
นี่ ก็แบกกัน
โหหนักกระดอ
ก็เห็นมาถือของซอยได้นี่
มาปั่นผาจ้า
เราไม่ได้มานานขนาด
อันไหนนะ
ไม่ นะ
อ๋อสุดที่ดันเบาสันดอกอันใดนะกันทีรู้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 อยู่
อีกเพลงถ่ายที่ร้านไหมลูก คิดว่า แต่ว่าร้านมันยังไม่มีป้ายร้านเลย ป้ายน่าจะได้พรุ่งนี้
ประมาณ
ว่างถ่ายรูปเซตนี้ให้ได้ไหมคะ แน่นอนอยู่แล้ว เอามาเห็นอย่างนี่
มีแต่ขี้ดิน
โอเคเยี่ยมไปเลย พูดด้วยแล้วพูด
โคตร
กับเพิ่นงานสุดท้ายมันไม่บอก เอาแล้วก็ตีย่างก็เพื่ออย่างแบบนี้ เอา
สิ้นเจ้า
แล้ว ตอนเราเนี่ยนอนที่มันหนักที่สุด
ไม่ได้ไปไหนจริงไหม คือ ทำไม
ร้อนอ่ะ
นี่ไงขึ้นห้อง you know ขึ้นห้อง production ใหญ่มากลูก วันนี้ทำงานที่บ้านค่ะ
เบิร์กฟอร์มโฮมเด้อ
เย่
วันนี้ถ่ายกี่เพลงถ่ายสิบเพลงค่ะ
อีหลีบ่ ถามคนไทยหรือยัง หรือว่าน้องไทยหัวเป้งว่าสิตาย
ถ่ายที่ไหนพัทยาเหรอ
อืม ตอนเธอขึ้นลิฟต์มันไม่มีคลื่นมันเข้าค้างเกดีอยู่มั้งทำไมเขาไม่นี่
แม่
แล้วตอนออกทำไง
ตอนออกตอนออกใส่
อุ้ยแฟนระดับเก้าคืออะไร พี่ตันถามสิบเพลง <laughs> เก่งเกินสิบเพลงเออหนูก็พูดไปเรื่อยไปเปื่อยอะทุกคน
พี่ตันบอกเขาว่ามาอะไรนะมาติดต่อ
ไม่ไม่ได้พูดอะไรเลย
แล้วเขา
ไม่ได้ลดกระจกด้วยซ้ำ เขาเปิดเลย
คนไทยไว้ใจกันเกิน
ถ่ายนี่ได้ไหม
ได้
นี่
ได้ทั้งสองห้องเลยนะ ได้
มีไฟสีสีด้วยนะ
ไม่เป็นไรเราไฟเรามาอยู่
เออ ก็ได้
ทำไมขนมเยอะจัง
วันนี้ วันนี้พี่ตันถ่ายคนเดียวนะ
ครับผม
ก็หนูจะเรียนหนัก
หมายถึงถ่ายรูปเจ้าของผู้เดียวอ่ะ มันบ่ถ่าย
เอา คือว่าช่วยแล้วนั่น
เอาถ่ายคนเดียวนะ
โอเค
ถ่ายรูป
อย่างนี้
น้ำดื่ม
<laughs>
มันเล็กจิ๋วหรือมันกว้างกว่าเดิม
มัน มัน
เล็กกว่าเดิม
เล็กกว่าเดิม
เอาบูเฮาเฮีย
มันมัน มันเล็กกว่าเดิม แต่ว่ามันก็ถูกลง
โอเค
ใช่
โอเค โอเค โอเค
เป็นจังใด ค่าตอบแทนพี่ตันเป็นเบียร์เย็นๆ มีแต่ว่าไม่เย็นนะดิ
อืม
ปิดปิดไฟไปออก ปิด
มาก
ม่านเออ
ปิดไฟแล้วค่ะ
เพราะว่าเธอและเขา ถ่านไฟเก่ายังร้อนเราวัน ดื้อไม่งั้นก็ถ่ายสองเพลงที่นี่เลยพี่ตันไม่ต้องไปไหน
ได้จ้า ได้จ้า
อันหนึ่งห้องนี้อันหนึ่งห้องนู้นจบ
ได้จ้า ถูกต้องแล้วจ้า
ขานออก
อีหลีขาดคือกันรถติดแฮง
ทำไมรถติดวันอะไร
วันอังคารจ้า
มันนอก มันนอกมากอะ
เมื่อเราฟังเพลงถ่ายถ่านไฟเก่าถ่ายเพลงถ่ายไหม
ว้า มันนอนมากเลยรถติด
อยู่อยู่อุบลเราบ่เคยรถติดแบบนี้เลย
โอ้ยกะอุบลเนาะบ่แม่นเมืองกรุงเทพ
ก็กรุงเทพนั่นแหละ
โอ้โห นี่หรือบางกอก พิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา
อยู่ อยู่ข้างล่างไม่อันนี้นะอยู่ข้างล่างบ่ติดเด้ขึ้นทางด่วนเท่านั้นแหละ
เอา
ติดเลย
ทางด่วนที่ไม่ได้แปลว่าทางด่วนเหรอ
ทางด่วนติดเลย งงมาก
จนกว่าพระรามเก้าหรือเปล่า
มาพระรามสาม
เอา
เฮามันมีอันนี้มันบ่
เธอคือว่าเธออยู่ลาดกระบังมันคือไปละเอ
ลาดกระบังหยังเฮาอยู่พระประแดง
เอาเธอคือว่า เธอบอก
พระประแดง
สมุทรปราการคือพระประแดงเหรอ
ใช่จ้า
จ้า
พระประแดงคือสมุทรปราการเหรอ
ใช่จ้า
โอ
พระรามสองอ่ะ
้
อิหยัง
I don't know
เขาขี่เขาขี่เขาขี่ชิดสายมามาเลยสามั้งเพราะว่าเขายานหินหล่นใส่เขา
อ๋อ
มันก็คือคือขวาค่ะ
ซีดขวามันก็เถือกอันนั้นไง มันก็เถือก เถือกข้าง สะพานไง อยู่ใต้ใต้สะพานที่เขากำลังสร้างเขาก็เลยบ่ขี่ เฮ้ยมันมีแสงดินไหลลงนิดนึง
ไม่ก็ปิดให้มันสนิทตี
ไม่ มันจะสวย
อ๋อ ให้มันมีแสง เอากลางวันใช่ไหม
ใช่จ้า ใช่จ้าถ่ายกลางวันบางนะจ้า ถ่ายกลางคืนจะสีอย่างๆสิ
รีวิวโซนาเวิร์กช็อปล่าสุดได้ไหมเออ ล่าสุดตอนไหนคะ แป๊บหนึ่ง
ไม่ได้ทายหรอก เออ
เอี่ยง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มันต้องมัน เห็นอันนี้ไหม
มันไม่เห็น
ลกอ่ะ
ต้นเตียงก่อนนะ ร้านเปิดมาแล้ว
มันต้องให้
อ๋อร้านเปิดมาแล้ว
หึ
ร้าน
ยังก่อน
ร้านเปิดเมื่อ
มันอยู่ค่ะ
เอาวันนี้ก็เขายังบนเมื่อได้ล่ะ
เอาพี่จันก็มาตัว
ไม่มัน มันไม่นี่
เมื่อที่เก่าไปทั้งเมื่อกับมาตัว
แม่นเฮา เฮามีถ่ายงานให้แฟนเฮาอยู่วันที่สิบสามเฮาก็เลยว่าสิบ่เมื่อ
อืมใครงานไหนแฟนเนาะ
อืม สุดหยังนี่ ฮูดเหรอมันเป็นฮูดเหรอ
มันเป็นฮูดขอดูหน่อย ดูมุมก่อนว่ามันได้ไหม
เออท่านในเบิงลูก
อุ้ยได้อยู่นะ
สวยสวย
แต่มัน
ยืมมาทำเป็น
ไม่โฟกัสฉันจ้า
<laughs> ยืมมาทำเป็นปกหน่อยนะ
ยืมยัง
อัพวันไหนนี่อัพตอนเย็นมีคนรอฟังไหมนี่
อัพตอนเย็นได้ไหม
มีคนรอฟังปะ
หมูมันคำโผดมือน
เอ้า
มือนจ้ะ
คิดว่ามันตีสองตีสามอ่ะ
กระทายแล้วนี่จักโมงตอนนี้
หาโมง
ลงทุ่มหนึ่งนี่
สี่โมง ช่วยตัดท่านอยู่บอ
เธอว่าเขาเป็นไผเธอว่าไผเป็นเฮา
จ้าเข้ากับบรูเพื่อน
หนึ่งเพียงแล้วเขากับเบรกเขากระทาย
หนึ่งทุ่มไหม
ได้ครับ
ตัดตัดอันสีลงมือนี่ก่อน
เมียนจ้า
เก้าอี้มันอันนี้ไปปะ
ไม่
อู้ร้อนมาก
ต้องเอลงไปอีกนิดนึงไหมก็พอดี
เท่านี้พอดี
ร้อนมากสุดๆเลยอ่ะ
เอาแล้วฝากแฟดบอก
เธอเจอเนี่ย แสงกำลังสวยเลยนะนะ
เอาแสงบอกอีก
ปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟ
โฟกัสปะเนาะ
ปลั๊กไฟ
โฟกัสปะเนาะ เออไม่ได้เปิด โฟกัสตาไว้อะ
นี่ไงกดนี่
ปลั๊กไฟ
ดูดิมันปิดเปิดหรือปิด มันปิดอยู่เหรอ
ใช่
ตีดิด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 ตี
ปลั๊กไฟนี่ไง
เห็นแล้ว เธออยู่เฉยๆขึ้นเลย
กดอีกคือเก่า
เดี๋ยวเราจะทำเหมือนว่าเป็นบ้านเรานะ
หิวข้าวไหมกินข้าวยัง
กินรองท้อง นี่ขนมเยอะแยะ คน ร้านมีแอร์ไหมอ่ะ
มาถ่าย เอา
ไม่มี
อู้
แฟดบอกออกเอ้ย
อู้ สายเยอะ
เออค้างไว้ ค้างไว้ค้างไว้แป๊บนึงแฟดหาย
อู้อู้
เอามาดูกัน
มันหลอกจังไหนนี่
หิว
เอาคือผู้งามอยู่ตัวล่ะ
เอาแต่งหน้าปะนี่ให้งามทอน
เอาคือว่าจัง
สาตื่นมาอาบน้ำแต่งหน้ากูจะบ้า
ขอบคุณเด้อ ขอบคุณที่ ตื่นเด้อ นี่
มันขาวเกินอ่ะแล้วมันไม่โฟกัสอ้อมันโฟกัสข้างหลังนู่น
ก็แตะหน้าเธอนะแต่โฟกัสไอ้เขียวอ่ะไม่ขึ้น
ไม่ถ้ามันไม่โฟกัสงั้นต้องถอยหลังไปอีกนิดนึง
Three two one go.
ตืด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 เฮ้ยลองใช้ฟิลเตอร์นี้ดีไหม
เปิดแอร์ตัวเดียวเหรอ
ข้างในเราก็เปิดอยู่แต่ว่ามันยังไม่เย็นรอแป๊บนึง
เพิ่งเปิดใช่ไหม
ใช่เพิ่งเปิดตัวข้างนอกเนี่ย
เราเพิ่งฟังโหนกระแสมา
อ่ะลองเอา
เขาบอกแอร์เหลือง
เขาบอกเลยนะ
แอร์เหลือง
แอร์เหลือง
ไอ้เหลืองคืออะไรวะ
เอ้า หอ หออยู่รังสิตเลย
หอลังสิตดี
แอร์เหลือง
อันนึงนะเปิดไฟ
อู้หน้าสวยจัง
อุ้ยสวยสวยสวยนี่แหละไฟนี้ก่อนพี่ตัน
ฮะ
เอาเอาขอไฟนี้ก่อน
ไฟไหน ไฟนี้เหรอ
ไฟนี้นี่ใช้สีนี้แหละ
อ่ะแล้วธุระอย่างมาใส่ไฟเฮานี่
เอาอย่าฝ่าเด้อ
มีผ้า
ค้างไว้แฟลชไม่ขึ้น
มีผ้าห่มสวยๆไหมอ่ะ
หาอะไร ผ้าเหรอ
ผ้าที่เป็นคนๆแบบนี้มีไหม
ผ้าห่มสวยๆมาสิ
ไม่มีผ้าขนขน
รูปนี้น่ารัก
นี่ไง ของอ้อของเธอเอ๊ะ
เอ้ยโทนนี้ก็สวยนะ ถ่ายไปอีกสักหน่อยก็ได้
นี่เลย
นี่ไง
น้ำตาลขาวโอเคได้
มา
เดี๋ยวเราจะเอาไฟเหลืองใส่ด้านหลัง อ้อยอดนักถ่าย ใครเบบีอึ๊บ <laughs> มีอ่ะ
เออค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้แฟดแฟดแฟด
มันดู บู
นั่นไงผ้าขนขน
นั่นเอง
สีน้ำตาล
อยากได้อีหยังกับตื้อหาตื้อหาอี เย่โอเค
เป็นหมา
เออ แฟดบอกเลย
เอาไหมไหมนี่
เอา
เธอนอนเธอไม่ใช่เธอนอนเธอนั่งขดขาอยู่ตรงนั้น
This is a my and เดี๋ยวเอาสายให้แป๊บนึง
ให้ใครเอีย เอียสี มีสีอื่นไหมอ่ะ
ไม่ มันสวยแล้ว
ผ่ามันสีอะไรพ่อนแหม
เธออย่ามาเอี่ยไม้ม่วงเรานะ
ก็มันไปนั่นจะผิดไป
ทำไมถึงเอี่ยไม้เราแบบนั้น
นี่เมื่อเจอแสงมันจะสวยจึ้งจะเรื่องจึ้งจึ้ง ไม่ม่วงบ่พ่อ
สายสีม่วงนำ
เอาไป
ไป เอา
ไม่ม่วงไม่พอ แต่งตาสีม่วงปะ
เกียบ ถ่าย บรรยากาศไว้ด้วยก็ได้แบบ เอาปิดกล่องก่อนติล่ะ ปิดเออเราไปเก็บก่อนกัน โอ้ยโงยโงยโงย
กับมันเบา
เนี่ย อะไรงง
อะไรคือหนูวะ
รถด้วยยังมี
อ้าวฝากกล้องไปไหน
โอ้ตกใจเบิด
เนี่ย
ฝากกล้อง
มารู้แล้วเจ้าของแกอยู่คนเดียว
นอกจากขนตาปลอมแล้ว
ฝากกล้องไปไหน
มันก็ยังตื่น ผมปลอม
ว่าเป็นอยู่นี่บ่
บ่มีดอก
โทรศัพท์ไผ เอาฝากกล้องไปใส่บ่ที่นี่
บ่รู้นำเด้อ เอากล้องข่อยไปใส่ อ๋อนี่
เอา อ๋อนี่ไง เหนื่อยเด้
สื่อสารรองเท้ามาจ้า
แต่ไม่ได้ใส่รองเท้าไปเลยนะ
แต่ว่า
บ่พอ ถ่ายทางใด สมมุติว่า นั่งนี่
ใช่ ใช่แล้ว
โอ้
เออแสงสวย
กะนางว่าเบอร์
แสงสวยแสงสวย
นั่งบ่เบิ่งหยัง
หาจนมาหยอง
ถึงหนืดถึงหนืด
แช่น้ำหรือยัง
ใช่แล้ว
อะไร
เปล่าเปล่าแช่น้ำไว้กิน
ตึดึง
อ้า
ซิคเวนยาวุรุกิชิวระ
สบรับพัดปรับปรับ
Hello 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 how do you do I'm fine I'm fine
อี
เป็นหยังคือดีแท้
เอาจุบจุบเข้าไปเฉย
เอ้ยทำให้เรามั่งสิกล้องเรามีแต่ฝุ่น
ปกติเราก็ไม่ทำเองเราให้น้องทำ มัน
มันไม่ต้องเช็ดใช่ไหม คือแค่เป่าเป่าฝุ่นออกใช่ปะ
เป่า เช็ดเราบ่รู้ว่าผ้ามันมีอิหยังแหน่ ค่าล้างค่าล้างกล้องเราอะสามพัน
ป๊าดได้อยู่ได้อยู่มื้อนี้สิได้อยู่สามพันค่าล้างกล้อง
เข้าหาวิธีหลังเองจ้ะ
แม่นภาษาอังกฤษเว้ย
ไฟเธอแสบตามาก
ก็จะลงอีกไหมล่ะ พ่อเอาม่านสีเทาออกเนี่ย
มันเท่า
สุดเลย แม่น
ทุกคนงั้น หนูไปแล้วนะสไปแล้วนะ
ใช่
ไปเถอะเธอไปที่
มันเป็นประมาณไหน เชี่ย
เชื่อยัง
สวยอ่ะไหนดูหน่อย ดูใหม่หน่อย โอ้ คือหนักแท้อีหยังอุปกรณ์เสริมอีหยังแน่นี่
เคสมันเป็นเคส
ป๊าดถือกล่องหนักปานนี้
ไม่มันมีอันนี้อีกนะ แสบตาใช่ไหม แต่ว่าถ้าไม่แสบก็จะไม่สวยนะ
ไม่เป็นไร ทนได้ โอเค
วางก่อน เดี๋ยวจัดไฟก่อน
โอ้ย ทุกคนกล้องพี่ตันหนักมาก หนูไปแล้วนะ ไปเร็วจัง แต่ไปทำงานครับ I want to go ทำงาน now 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 บายบาย
บาย
อยากให้นั่งอยากให้นั่งเหงากว่านั้นไหมทำไงดี
นั่งผู้เดียวนั่งปล่อยมันนั่งอยู่ผู้เดียว
อยู่กลางได้ไหมอยากให้มันเป็นแค่พื้นที่ของโซฟาใช่ใช่เออ
ขา
แล้วเราเดี๋ยวถ่ายให้ไม่เห็นกัน
ไม่เน้นขา อืม
อืม
ไปดีกว่าไปไป
โอเค
<laughs> จะไปก็ไม่ไป
เราขอ อู้
Say my name please
ร้อนจัง อู้ร้อนแฮง
ดามิกา
อู้ร้อนมาก
<laughs> โอเค ไปแล้วนะคะทุกคน
ไฟมันจะ
ไว้รอฟังเพลงกันนะ
มันแมนมันตากแดด
มูมู
โอ้